ในเรื่องการทำงานของภาคสังคมนะและก็เคยช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของเขต 6
ช่วงนี้ก็ลงพื้นที่เนาะ
ครับก็เรียบร้อยดีครับพี่ครับผอ.อะไรหงทองครับ
ที่
แล้วก็ท่านผอ.อรุณชื่นตานะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาให้คำแนะนำกับผมนะผู้สมัครในเขต 6นะครับเมื่อมาให้คำปรึกษาแล้วก็ชี้แนะในการทำงานในพื้นที่ครับ
เปลี่ยนสสคนใหม่เป็นไงบ้างลงพื้นที่ชาวบ้านตอบรับ
ครับจากการที่เราได้ลงพื้นที่เนี่ยประชาชนเนี่ยอยากเปลี่ยนเนื่องจากว่าตอนนี้ประชาชนฉลาดขึ้นเยอะครับเห็นว่าการทำงานของผู้แทนที่ผ่านมาเนี่ย หลายปีแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาที่สามารถจับต้องได้ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องสาธารณูปโภคจนถึงปัญหาเรื่องปากท้องของพี่น้องครับ ขุขันธ์ให้การ ต้อนรับและให้ความไว้วางใจท่านทั้งสองเป็นอย่างดีครับให้การ
เสียงตอบรับเป็นไงบ้าง
ก็เสียงตอบรับดีครับและก็โชคดีที่ว่าที่มาให้อรุณ
ปกติทีมงาน
เสียงเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ทุกวันนี้เราก็ออกพบปะหาเสียงพี่น้องประชาชน ก็ดีครับได้รับการตอบรับดีครับ
ไอตอนนี้พบปะเต็มพื้นที่หรือยังครับ
ก็ประมาณ 90% ฮะในทีมงาน ที่เราได้คุยไว้แต่ละหมู่บ้านนะฮะของเรามีทั้งหมด 22 ตำบล แล้วก็เพิ่มของอำเภอไพรบึงมาอีก1ตำบลครับ293 หมู่บ้าน คือนโยบายหลักแรกเลยที่เรามองก็คือเรื่องก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่ ซึ่งนโยบายนี้จะสร้างความปรองดองกันขึ้นในสังคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขัดแย้งกันแบ่งกันเป็นฝักเป็นฝ่ายแบ่งเป็นสีตอนนี้ทางท่านหัวหน้าพรรคเราพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านก็มองเห็นว่าถ้าพวกเรายังมีปัญหาเรื่องขัดแย้งกันอยู่กันพัฒนาประเทศชาติเนี่ยจะเดินไปต่อยากในอนาคต ส่วนในด้านสังคมเนี่ยนโยบายที่ประชาชนจับต้องได้และเราได้ทำมาแล้วก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นการเพิ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็น700 บาทครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ลงทะเบียน ไปแล้วบางส่วนก็ยังมีตกบางส่วนแล้วก็มีการให้อุทธรณ์ในคนที่ตก จากการลงทะเบียนรอบที่แล้วครับ อีกนโยบายหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นนโยบายที่ดีก็คือนโยบาย 3,000 4,000 5,000 คน ผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะมีเงินเดือน 3,000 บาท 70 ปีขึ้นไปก็มีเงินเดือน 4,000 บาท 80 ปีขึ้นไปก็มีเงินเดือน 5,000 บาท อันนี้จะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุครับให้มีคุณภาพ ในอนาคต ครับ
ท่านครับรู้สึกหนักใจไหมที่ต้องมาสู้กับแชมป์เก่า
คือตอนนี้ไม่หนักใจครับ เราก็ทำงานตามปกติ ส่วนหนึ่งก็เราก็อยู่ตรงนี้กับชาวบ้านมาตลอดครับ แล้วก็ได้เห็นการทำงานของสสเก่าครับ และอีกอย่างหนึ่งประชาชนในพื้นที่ก็อยากเปลี่ยนครับ
อ๋อครับผมอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่6นี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในเขต 6 ว่าผมจะเป็นผู้แทนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมพัฒนากับพี่น้องประชาชนในเขต 6 ทุกมิติครับ
ครับ